ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีพร้อมอยู่ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ทำเลดีอย่างตามในรูปเลยด้านหน้าติดถนนลาดยางเส้นใหญ่ด้านข้างก็ติดถนนครับ อยู่อาศัยได้ค้าขายเหมาะครับอยู่อาศัยก็ไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเข้าซอยลึกครับเดินทางสะดวกสบายค้าขายก็ทำเลดีตามนี้ครับติดถนนเส้นใหญ่ แล้วก็มีลูกค้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยเดิมทีเจ้าของเปิดร้านขายของครับ มีพื้นที่2งานกับอีก45ตารางวา ตัวบ้านสภาพดี3ห้องนอน2ห้องน้ำมีห้องรับแขกด้านหลังอีก1ครับแล้วก็มีบ้านอีก1หลัง เป็นบ้าน2หลังครับมีพื้นที่ว่างเปล่าด้วยปลูกบ้านเพิ่มได้อีกหรือทำประโยชน์อย่างอื่นได้ครับ บ้านอย่างสภาพดีครับก่อฉาบปูกระเบื้องตีฝ้าระแนงสวยๆตามนี้ครับ ด้านในสะอาดครับสวยเหมือนใหม่ครับไม่ต่างบ้านใหม่เลยทำเลดีด้วยราคาก็ไม่แพงนะครับ 1,490,000 บาทเท่านั้นเองได้ทำเลดีครับ ได้บ้านสวยพร้อมอยู่ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้อยู่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีติดถนนหลังโรงงานน้ำตาล น้ำพร้อมไฟพร้อมมีเพื่อนบ้านการเดินทางก็สะดวกครับห่างกรุงเทพ110 กิโลเมตรห่างตัวเมืองสุพรรณ35 กิโลศูนย์ราชการ8 กิโลห่างจากโลตัส10 กิโลครับ เดินทางง่ายเดินทางสะดวก เข้าทางโรงงานน้ำตาลอู่ทองได้เลยครับอยู่ใกล้วัดหนองกระทิงด้วยใกล้อนามัยแหล่งชุมชนเดินทางสะดวกสบาย น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับแถวนี้ ดูที่ดินก็ถมเสมอถนนครับ ทำเลดีมากๆสนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ